ซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กัน คนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลัง ไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมาความต่อเนื่อง ศึกษา ประวัติศาสตร์ หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดี ทั้งที่ไม่ดี เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดี อะไรเป็นประโยชน์ อะไรมันไม่ดี แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาบทเรียนมาใช้ ถ้าเผื่ออยากได้ประสบการณ์เรียนรัฐก็คือศึกษา ประวัติศาสตร์ ความเป็นมา มากๆ แล้วเราก็จะได้เรียนรัฐ ก็จะบอกอ๋อทำไมไอ้นี่สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ปัจจุบันเราจะทำยังไงให้เรามีความรู้ มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่จะรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง อย่างน้อยพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จก็เป็นกำลังใจให้